โมเดินทางเที่ยวบ่อยมากๆเลยค่ะ ชอบสุดๆเวลาที่นอนพักโรงแรม เพราะว่าที่นอนเขานุ่มอะแต่ว่าพอกลับมาบ้านทีไรก็ชอบนอนไม่หลับ เพราะว่าที่นอนอันเดิมที่บ้านโมอะมันเก่า พอนอนไปแล้วมันปวดหลังค่ะ น่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วค่ะ วันนี้โมจะมารีวิวที่นอนที่โมเลือกมาแล้วว่าดี Zcoopy Sleep รุ่น Oceana Supreme ในราคาหลักพันกลางๆ ที่นอนในกล่องสูญญากาศค่ะ ขนย้ายง่ายเข้าที่แคบได้สบาย ผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบโมก็สามารถจัดการคนเดียวได้ค่ะ เขาจะมีที่แกะมาให้ในถุงด้วยนะ ชอบตอนนี้มากเลยอ่ะ เขาจะค่อยๆพองขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ของโมเป็นขนาด 6 ฟุตนะคะ ที่โมเลือกที่นอนรุ่น Oceana Supreme นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะมีความหนาถึง 10 นิ้ว และเขาเป็นที่นอนยางพาราแท้ฉีดขึ้นรูป ไร้พวกสารอันตรายปลอดภัยห่างไกลฝุ่นห่างไกลภูมิแพ้ด้วยค่ะ ใครที่เป็นภูมิแพ้ไว้ใจได้เลย แล้วก็ยังมีชั้นวัสดุอื่นๆนะคะ ที่พรีเมียมมากๆ อย่างชั้น Pocket Spring อ่ะที่เขาจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก อันนี้โมชอบ ชั้นต่อมานะคะ เป็นชั้น Memory Foam ที่รองรับหลังส่วนล่างแบบพิเศษ โมจะไม่ปวดหลังแล้วค่ะเย้ และชั้น Euro Top ค่ะ เขาจะเป็นผ้าคลุมแบบลื่นๆ นุ่มๆ ที่ผสานด้วยชั้นโฟมอีกชั้นหนึ่งที่เหมือนเป็น topper ในตัวให้อีก แอบบอกนะคะ ที่นอนโรงแรมบางที่ยังไม่มีให้เลย ครบมากรวมๆคือลดปวดหลังได้ และเวลาพลิกตัวเราแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ feel ดีมาก โมพูดได้เลยนะคะ ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก การนอนเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน กลับมาบ้านเหนื่อยๆได้นอนที่นอนดีๆ หลับสนิท นอนเต็มอิ่มตื่นเช้ามาแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว ใครสนใจทักไปถามได้เลยนะคะ
แล้ว
ที่เพจ Facebook Zcoopy Sleep เขารับประกันสินค้านานถึง 10 ปีเลย เก็บปลายทางได้ด้วย และยังมีผ่อน 0% ถึง 10 เดือน ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะ ตอนเนี้ยพูดกับตัวเอง 10 รอบแล้วว่า รู้เงี้ยน่าจะเปลี่ยนที่นอนนานแล้ว วันเนี้ยโมขอตัวไปนอนก่อนนะคะ อยากนอนกลางวันเหอะที่นอนใหม่ Zcoopy Sleep ความสบายแบบโรงแรมหรูสู่บ้านคุณ